สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เหมือนปล้นกิ๊ฟลั่นโรงเรียนไทยมาตรฐานต่ำไปเปิดตัวเลขค่าเทอมหมอยังพาลูกลาออก แห่วิจารณ์ค่าเทอมเหมือนโดนขโมยเงินขนาดลดราคานั่งเรียนออนไลน์คุณหมอยังสู้ไม่ไหวเอาลูกลาออกกิ๊ฟ วรรธนะโพสต์เรื่องค่าเทอมว่าเพื่อนบ้านบอกค่าเทอมลูกสี่แสนแต่ด้วยสถานการณ์โควิดโรงเรียนลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดไป แปดหมื่น เหลือ สามแสน เองแล้วนั่งเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านอืมแฮชแท็กเบาสบายตัวแฮชแท็กเหมือนโดนขโมยเงินไงไม่รู้ขณะที่มีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องดังกล่าวจำนวนมากบางคนก็มี save น้องไลกาลูกสาวของหนุ่มกิ๊ฟไว้ก่อนเลยหนุ่มกิ๊ฟยอมรับแค่มองตอนนี้คนที่ส่งลูกเรียนอยู่แล้วเจอสถานการณ์แบบนี้อื่นเลยครับโดยกิ๊ฟยังบอกด้วยว่าคุณหมอที่ดูแลหมวยไลกาที่โรงพยาบาลกรุงเทพถึงขนาดเอาลูกลาออก drop เรียนเอาไว้ก่อนลูกคุณหมอเทอมละห้าแสนพร้อมทั้งบอกอีกว่ากันจริงๆเราน่าจะลดให้มากกว่านี้เนอะอ้อยเข้าปากช้างแล้วครับมีคนเสนอว่า back to basic เข้าโรงเรียนไทยฮ่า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 หนุ่มกิ๊ฟตอบติดตลกว่ามาตรฐานต่ำเกินไปฮ่าฮ่าฮ่าขณะที่บางคนก็แนะนำว่าถ้าทำโฮมสกูลแบบขึ้นทะเบียนกับกระทรวงศึกษาก็เข้าป หนึ่ง ได้จ้าได้ตังสนับสนุนด้วยนะเคยอ่านเจอในกลุ่มทำเอาหนุ่มกิ๊ฟบอกว่าน่าสนใจบางก็แนะนำว่าเราว่าสำหรับการสอนในวัยเด็กอนุบาลไม่ยากนะมีลูกคนเดียวด้วยน้องตาลมีเวลาน่าจะทำได้ดีหรือถ้าไม่ถนัดทำหลักสูตรเองก็มีพวกกลุ่มบ้านเรียนไปเข้ากลุ่มลองศึกษาดูรอเวลาโควิดหายค่อยเข้าโรงเรียนที่มองไว้เป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ